สวัสดีครับบ่าวหมอลำทำซาว channel ครับกับทีมงานตะวันมิวสิก มื้อนี้ ทีมงานเราเอาเวทีเครื่องเสียง มาลงทำการแสดงอยู่บ้านเหล่าน้อยโพเงิน ตำบลนาสีนวลอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับจังหวัดมหาสารคาม ครับมื้อนี้เป็นวันที่ สิบสอง ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอยู่ในช่วงเริ่มเริ่มงานกฐินนะครับ หลังจากออกพรรษามาแล้ว งานเราสิเล่นมื้ออื่นครับสามโมงเช้าแต่แต่แต่เรา มาตั้งก่อนครับ เพราะว่าก็บ่ไกลบ้านนะครับ บ่ไกลจากบ้านทีมงานของเรานะครับ ก็ มื้ออื่นก็คงสิเล่นในรูปแบบของอิเล็กโทรนครับ แต่ระบบเวทีพับคือเก่าครับ ระบบเวทีพับคือเก่าครับ ทีมงานเราก็มากัน อยู่ประมาณนี้แหละครับหนึ่งสองสาม สี่คนครับ วันนี้ขออนุญาต นำเสนอพี่น้องนะครับ ครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องน้อยๆของเฮาแน่นะครับ อ่าขอบคุณทุกการติดตามทุกท่านนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งสถานที่มื้อนี้โอ้ อย่างดีเลยพี่น้องครับ หลังจากเมื่อคืนเราไปทำการแสดงมา ลานปูนอย่างดีครับมื้อนี้เฮาก็มาพ้อ สถานที่อย่างกว้างเลยครับ ในบริเวณวัด เหล่าน้อยโพเงินของเพิ่นครับเป็นงาน กฐิน เป็นงานกฐินสามัคคีนะครับทอดกฐินสามัคคี ทางพุ่นก็เป็นเครื่อง เครื่องใช้ในงานเพิ่นครับ เบสแปดใบเลยครับพี่น้องเครื่องเฮาสิดังสู้เพิ่นบ่ อ่ะ ติดตามกันไปครับพี่น้องครับ ครับนี่เป็นโบสถ์ครับนี่ก็ถือว่าเป็นทีมงานวัยรุ่นเลยนะครับนี่ นี่ก็ หลักการขั้นตอนการมาเปิดเปิดฝาเรียบร้อยครับ อิเล็กโทรนมันสิเปิดออกประมาณนี้แหละครับอิเล็กโทรนตัวเดียว ข้างหลังเขาเปิดออกชั้นเดียวครับ ประมาณนั้นครับ เวทีเขาเปิดออกเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เอานั่งร้านลงมาตั้งเลย ใส่ขาปรับเอาตู้ลงมาครับ เขาก็ยังใช้เป็นระบบ อนาล็อกอยู่คือเก่าครับ เป็นสายหมุนอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องครับ มื้อนี้ใกล้บ้านเลยเอารถมาสองคันครับเอากระบะมาคันหนึ่ง เนี่ยทั้งนี้ก็เป็นมิกกับ เอ่อเครื่องปรุงครับครับระบบไฟฟ้าครับ ใส่ ยังคงใช้สายหมุนเหมือนเดิมครับ นี่ครับสำหรับ power เฮาครับ ก็ แบบเก่าๆนี่แหละครับ เฮา ผสมผสานกันไปครับ นี่ก็ สี่สองสอง สี่สองสองไปเฮ็ดเป็นคาดดีครับ ไปแก้ข้างในไม่เป็นคาดดีไปแล้วครับตัวนี้ก็คาดดีกันครับ ส่วนหลายก็ใช้เป็นคาดดีครับ ตัวซึ่งนี่คาดดีครับ เอ่อมอนิเตอร์เขาอยู่ทางนี้มอนิเตอร์เขาอยู่สามแท่นทางนี้ครับ ทางนี้มอนิเตอร์ครับอันนี้ก็เบียดสามแท่น แท่นนี้บ่ใส่ครับมื้อนี้เขามาใส่แท่นนี้ครับ Expo Expo P พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบนะครับมาใส่ ใส่สามแท่นมีแท่นนี้ครับนี่ครับกลางก็ใส่สองแท่นครับ แหลมใส่แท่นเดียวแหลมระบบ สามทางครับ กลางใส่แท่นเดียวก็พอ โอ้ยแหลมแหลมเขาใส่แท่นเดียว แหลมใส่แท่นเดียวครับ เป็น เบียดข้างละแปดใบครับ กลางกับข้างละสี่ดอกหรือข้างละสี่สี่หน่วย นะครับ สิบหกคูณสิบหก เมื่อคืนก็อิ่มดีอยู่ครับเมื่อคืนนี่ก็ เบียดออกแน่นดีอยู่ เครื่องเขาน้อยๆเด้อครับเครื่องบ่แห้งครับ เราก็เปิดฟังพอฟังได้ม่วนๆครับ ตู้ยังใช้ รุ่นเก่าอยู่ครับตู้ก็ของ